เบิ่งเบิ่งอย่าฝ่าอย่าฝ่าเบิ่งความมืดความมึนของมันมันไหวพุ่นน่ะเห็นบ่เพิ่น
อืม
ความดื้อความมึนของมันเอิ้นเอิ้นเออไปทั่วเด้เอิ้น
ระวังเลิกจักโมง
เอิ้นเอ้ย
ฮะ
มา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 เข้าตะกร้าคือเก่าแล้ว
บ่อยู่ข้างนอกบ่
เข้าตะกร้าแล้ว
เออเออแค่นี้ละกันนะ
อืมอันนี้ก็เฉยอาบน้ำให้แล้ว แสบสองตัวเอิ้นเอิ้นวายเข้าไปเอิ้น
มึง ไปสิมึง
เอิ้น เอิ้นเอิ้นเอ้ยเพื่อน
อย่ามาไก่สันเด้อสันอารมณ์บ่ดีนะ
พูดนะพูดนะเพิ่นได้มีหมองของเล่นเพิ่นนะเอิ้น
สันอารมณ์บ่ดีนะ
เอ้ยเพิ่นนะ อาบน้ำให้แล้วอืมสบายตัวแล้ว อืมเพิ่น ความดื้อความซนของมัน เฮ้ย เสียบ คัก อืมเอาแน่ อย่าเฮ็ดน้องลูกอย่าเฮ็ดน้อง เล่นน้ำกันทันตัว เออเฮ้ย
สิโทรไปก็ย้านมันบ่ได้รับโทรศัพท์
เฮ้
ไอ้อ้อย
โอ้ยเดี๋ยวก็เราก็มาดอกสี่โมงละ อืมอันนี้ อันนี้อันนี้บ่นอนเขา
อาจารย์ยิ้มอาบน้ำแล้วเหรอบ่วะ
ฮะ
อาจารย์ยิ้มอาบน้ำแล้วเหรอบ่เหรออ้าวไปไว้
เออนั่ง